ลุ้น คู่รักดาราตัวท็อปมีทายาทไปร่วมงานแต่งตัวเอง ขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวแล้วระหว่างชิน ชินวุฒิและลิลลี่ ภัณฑิลาหลังจากหนุ่มชินทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นนอกจากนี้ทั้งคู่จับมาอจดทะเบียนสมรสกันแล้วด้วย โดยล่าสุดทั้งคู่เปิดใจถึงชีวิตรักผ่านรายการคุยแซบโชว์พร้อมอัปเดตเรือนหอสุดหรูที่กำลังสร้างและเปิดใจเรื่องทายาทถามว่าแพลนงานแต่งไปถึงไหนแล้ว ลิลลี่ ปีหน้าค่ะ Definitely ก็คือปีหน้าแต่ exactly วันก็ยังไม่ได้แน่ชัดขนาดนั้น ดูฤกษ์หรือยัง ลิลลี่ ฤกษ์ยังไม่ได้ดูคือตอนนี้หนูอยากย้ายเข้าบ้านให้เสร็จสมบูรณ์ไปก่อนอันนี้เสร็จปุ๊บ next thing ก็มา ชิน เพราะว่าจริง ๆ บ้านก็ใกล้แล้วครับเราทำกันมาปีกว่า อีกกี่ ชิน ประมาณ 20%คือโครงสร้างอะไรที่เราต่อเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังลุยงานอินทีเรียแล้ว เดี๋ยวไปจบที่เฟอร์นิเจอร์กับ Garden ก็เป็นสเต็ปไปใกล้มากแล้วครับ หลังแต่งงานพร้อมมีลูกเลยใช่ไหม ลิลลี่ ตอนแรกๆลี่อยากมีเลยแต่หลังๆเราทำงานกันก่อนไหม คือนี่บ้างานมากลี่ก็แบบว่าตอนนี้เรามีแรงมีกำลังทำทุกอย่างอยากทำทุกอย่างให้ดีที่สุดอยากจะเซตฐานให้มันมั่นคงก่อนแต่นี่ ชิน บอกว่าอยากมีเลยคือหนูหลงหลานตัวเองมากใช่ไหมคะพอพี่ชินไปเจอเอวาเด็กคนนี้ทำให้เราอยากมีลูก ชิน เอวาคือลูกของพี่สาวลี่ ลิลลี่ พอไปเจอเอวากลับบ้านมีพี่ชินเดินมาหาหนูมา พร้อมแล้วหนูก็ให้อะไรวะเนี่ย หัวเราะ สรุปก็คืออยากมีเลยวางแพลนไว้ว่าหญิงหรือชาย ชิน จริง ๆ ส่วนตัวเราทั้งคู่อะไรก็ได้หมดแล้วแต่น้องจะมาคืออยากให้เป็นธรรมชาติทั้งคู่คือเรารักเด็กทั้งคู่ไม่ได้หมายว่าเป็นลูกสาวก่อนหรือชายก่อนขอให้ healthy ครบสุขภาพแข็งแรงผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พ่อแม่ทุกคนสบายใจที่สุดแล้ว มีแพลนจะจัดงานก่อนหรือมีลูกก่อนเอาลูกไปร่วมงานก็น่ารัก ลิลลี่ หนูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ชิน มันเป็นภาพที่ผมคิดท้องหรือว่าอุ้มไปก็เป็นภาพที่น่ารักเหมือนกัน you know what whatever คำอะไรที่มันเกิดขึ้นเราเป็นสามีภรรยากันแล้วอะไรจะเกิดขึ้นคือธรรมชาติ